ดอกจานอยู่แถวอีสานบ้านเฮานี่จะบานช่วงเดือนกุมภาแล้วตอนนี้ก็เบิดช่วงฤดูดอกจานบานละค่ะ ดอกจานหลายๆต้นก็เริ่มหล่นแล้วก็ออกฝักเบิดแล้ว และมื้อนี้มดจะพาทุกคนเอาฝักดอกจานมาเฮ็ดเมนูกับข้าวแซ่บๆและเมนูของเฮามื้อนี้ก็คือซุปหมากจานแซ่บๆกินกับส้มผักค่ะทุกคน ทุกคนฮู้บ่ค่ะว่าต้นจานของเฮานี่จัดอยู่ในพืชวงศ์ถั่ว จะสังเกตได้ว่าลักษณะใบของเพิ่นนี่จะออกใบคือจั่งถั่วฝักยาวเลยค่ะ ปีนี้ดอกจานออกดอกได้ดกเกือบทุกต้นเลยสวยงามแฮงอีหลี ช่วงนี้ดอกของเพิ่นก็จะร่วงโรยลงมาเต็มพื้นเลยค่ะก็พากันเริ่มออกฝักมาแทนแล้วนะคะฝักของดอกจานนี่ก็ดกเต็มต้นบ่แพ้กันกับดอกเลยค่ะ แนมบ่เห็นใบเลย และมื้อนี้มดก็จะมาเก็บเอาฝักอ่อนของดอกจานไปซุปนะคะ ยามเฮามาเก็บเอาฝักเฮาก็จะเลือกเอาแต่ฝักอ่อนๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ฝักของเพิ่นนี่ก็จะมีขนอ่อนๆแล้วก็มีรูปร่างแบนๆยาวๆแบบนี้ล่ะค่ะ หลายๆคนก็อาจจะยังบ่ฮู้ว่าฝักของดอกจานนี่ก็กินได้คือกัน เดี๋ยวมดจะลองกินฝักสดๆแบบนี้ให้เบิ่งนะคะ ว่าจะมีรสชาติจั่งใดแหน่
อืม อืม
สรุปแล้วฝักสดของดอกจานนี่รสชาติเกินคาดแฮงค่ะทุกคน นี่ก็เป็นครั้งแรกที่มดได้ลองชิมคือกันนะคะ ที่แรกคิดว่าจะเหม็นเขียวแล้วก็หยาบๆ แต่พอได้ลองกินอีหลีแล้วรสชาตินี่โอเคเลยค่ะ คันเปรียบรสชาติของหมากจานก็จะคล้ายๆกับถั่วฝักยาวบ้านเฮาเลยค่ะทุกคน กรอบๆหวานๆว่าสามารถเอาผลสดของเพิ่นมาตำกินคือจั่งถั่วฝักยาวได้นะคะ
หมด
หรือว่าจะเอามากินกับป่นกับแจ่วก็ได้ค่ะ บ่มีกลิ่นเหม็นเขียว บ่เหม็น บ่หืน บ่หยาบเลย ว่าแล้วเฮาก็มาเข้าขั้นตอนการเฮ็ดซุปหมากจานของเฮาเลยดีกว่า นำหม้อใส่น้ำมาตั้งไฟ ใส่น้ำปลาแดกลงไป ใส่เกลือลงจักหน่อยพร้อมนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดๆร้อนๆขึ้นมาเฮาก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ปลาที่มดเลือกซุปใส่มื้อนี้ก็เป็นปลาค่อนาค่ะ ใส่ปลาลงไปเสร็จแล้วเฮาก็ใส่หมากจานตามลงไปเลย ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าหมากจานของเฮานี่จะเริ่มสุกแล้วก็เปื่อยขึ้นมาจักหน่อย ต่อไปเฮาก็จะนำไปซอยค่ะ ให้เป็นตอนน้อยๆเลย ก่อนที่เฮาจะนำไปซอยเฮาต้องเอาเส้นเหนียวๆอยู่ขอบหมากของเพิ่นแบบนี้ออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเฮาจั่งใส่มีดหั่นๆซอยๆให้เป็นตอนน้อยๆแบบนี้ก่อนที่จะนำไปซุปกันใส่กับปลาค่ะ นี่เฮาก็จะแกะตัวปลาลงมาใส่แบบนี้เลยนะคะ แยกเอาก้างออกให้เบิดเลยค่ะ พอเฮาตำปลาได้ละเอียดดีแล้วเฮาก็ใส่หมากจานที่เฮาซอยไว้ลงไปได้เลย แล้วก็ตำให้แหลกเลยนะคะ ตำจนกว่าเนื้อปลากับหมากจานของเฮานี่ละเอียดเข้ากันดี ขั้นตอนต่อไปก็คือการปรุงรสชาติค่ะ มดก็จะใส่น้ำต้มที่เฮาต้มหมากจานกับปลารวมกันเมื่อกี้นี่ล่ะค่ะลงไปได้เลย ใส่จักหน่อยนะคะบ่ต้องใส่หลาย วิธีการปรุงก็จะปรุงคือกันกับซุปบักหมี่ซุปบักถั่วทั่วไปนั่นล่ะค่ะทุกคน พริกป่นข้าวคั่วหัวหอมผงชูรสน้ำปลาเติมแต่งรสชาติเผ็ดนัวตามใจชอบ ใส่เครื่องปรุงลงครบทุกอย่างเสร็จแล้วเฮาก็ยอกสากยั่วๆลงไปจักหน่อยส่ำนี้ก็จะกลายเป็นซุปหมากจานให้เฮาได้กินแซ่ บๆกับข้าวเหนียวร้อนๆล่ะค่ะมดก็แนะนำให้เสิร์ฟคู่กันกับส้มผักนะคะแฮ่งได้ยอดกฐินอ่อนๆนี่แฮ่งเข้ากันดีบักคักเลยค่ะทุกคน ซุปหมากจานใส่ปลาข่อน้อย เป็นเมนูที่แซ่บแล้วก็มากสรรพคุณทางยาอีกพร้อม ฝักของเพิ่นคันเอามาต้มกินแต่น้ำสามารถขับพยาธิตัวกลมได้พร้อมนะคะ แล้วมดแอบกระซิบนิดนึงค่ะทุกคนว่าสารสกัดจากเปลือกของต้นดอกจานนี่สามารถเพิ่มขนาดหน้าอกของผู้หญิงของเฮาได้พร้อมนะคะ ผู้ใดอยากสวยอึมก็ไปหาเปลือกเพิ่นมาต้มกินเด้อค่ะ แต่ว่าบ่แนะนำให้ผู้ชายกินนะคะ เพราะสารสกัดในเปลือกของต้นดอกจานนี่นอกจากจะมีข้อดีก็มีข้อเสียอยู่ค่ะ นั่นก็คือจะเฮ็ดให้จำนวนของอสุจิผู้ชายนี่ลดลงค่ะ มื้อนี้มดก็เอาเมนูกับข้าวแซ่บๆแล้วก็สาระดีๆมาบอกต่อทุกคน คลิปนี้ก็มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันอีกแล้วค่ะ